ด้วยความหิว โยนตุ๊บโยนปั๊บลงไปแต่ มาแล้วจ้ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ ของแซ่บของอร่อยของนัวมาอีกแล้วทุกคนวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวของแม่จ๋าเนาะนะคะแปลกๆนะก๋วยเตี๋ยวของแม่จ๋าเนาะเป็นวุ้นเส้นทุกคนอ่าแล้วก็มีลูกชิ้นปลานะคะมีเบคอนมีไข่ด้วยนะคะใส่ผักบุ้งจ้ะนะคะก๋วยเตี๋ยวของแม่จ๋า เนาะก๋วยเตี๋ยวแบบว่าสไตล์เรานะคะอะไรที่ง่ายๆเนาะกินง่ายๆอยู่ง่ายๆทุกคนน้ำก็เริ่มแห้งแล้วแหละ <laughs> นะน้ำเริ่มแห้งแล้วใส่ไข่ด้วยนะนะไข่สองใบมาทุกคนโอ้โหควันกุ่นๆควันกุ่นๆมีเบคอนจ้ะ มีเบคอนอ่ะเดี๋ยวเบคอนกันก่อนน้ำไม่มีแล้วน้ำแห้งแล้ววุ้นเส้นซะด้วย อืม วุ้นเส้นซะด้วยนะคะ อืดง่ายนะคะ อืม กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งไปแล้ว มา แซ่บคือเก่า อืม แซ่บ ออกจาก เสร็จใหม่ๆควันกุ่นๆเลยนะแล้วคิดดูวุ้นเส้นมันจะร้อนแค่ไหน หิว มาด้วยความหิว อืม เน้นที่ผักบุ้ง ก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ เลียนแบบมาม่า อืม ลืมเอากระดาษมา กระดาษเช็ดปาก อืม เบคอน สองชิ้นใหญ่ๆเลย อืม ห่อนห่อน ห่อนอีหลีอืมดูควันกุ่นๆ เราไม่ต้องห่วงวุ้นเส้นเก็บความร้อนได้ดีมาก อืม อืมไข่สองใบก็แตก จริงๆตั้งใจจะทำให้มันเป็นยังเป็นลูกอยู่เนาะ ด้วยความหิว ด้วยความหิว โยนตุ๊บโยนปั๊บลงไปแตก หิวจัด อืม หอมกระเทียมเจียว อืม อืม ลืมเอากากหมูมา ด้วยความหิวเนาะลืมนั่นลืมนี่ มามามา เบคอนค่ะ อืม คือด้วยความที่ แม่จ๋าเป็นคนชอบลูกชิ้นปลาเนาะจริงๆลูกชิ้นปลามันก็ ต้องคู่กับเย็นตาโฟเนาะ <laughs> แต่เราก็เลือกใส่สิ่งที่เราชอบแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็ มีลูกชิ้นปลาอยู่ที่บ้านเราก็เลยใช้ลูกชิ้นปลา มีอะไรก็กินอันนั้นทุกคน อืม เสียงญาติก็บินตอมญาติก็บินเนี่ยอยู่รอบหัวเลยบะญาติ มาค่ะทุกคนมา ไปจะหมดแล้ว ใครมาช้าอด ช่องนี้ไม่มีอาหารหรูหราให้ดูนะคะมีแต่อาหาร อาหารอร่อยอาหารที่เราชอบ <laughs> เราชอบกินอะไรเราก็ กินอันนั้น อาหารที่ดีที่สุดคืออาหารที่เราชอบ ใครชอบอาหารหรูก็กินอาหารหรู แม่จ๋าก็จะวนอยู่กับอาหารอย่างนี้แหละค่ะ อาหารไทยอาหารไทยอีสาน แซ่บๆอะไรอยู่ประมาณนี้แหละค่ะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย อืมไข่ก้อนเนี้ย แสดงว่ากล้องมันเลื่อนเองใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไปแล้วค่ะ